ขาบลงเป็นละอองละอองเลย ฮะ แหมเหมยขาบแต๊ๆเลยนะ จ้ะ ขนาดสายแล้วเหมยขาบลงเป็นละอองเลย เออ เออ เหมยขาบร่วง เป็นโปรยโปรยลงเลย
เอาไปย่างอ่ะนะ เอาอย่างมันเลี้ยง
เอาผักกูด เอาไปถูบ้านหอมหอมพี่จิ๊บ
เออ
มันหอมธรรมชาติเนาะ หอมจริง โอ้บางคนเพิ่นเอาไปสระผมนะ ผมดกดำนะสวยงามนะ โอ้หมอกปลายยางอ่ะ ขนาดสายแล้วนี่
8 โมงแล้วนะกู
เออ เป็นยังเขาเก็บภาพก่อน
ไปมันได้กินเตี้ย
ไปขี่รถดีๆ ไป โชคดีขี่รถดีๆ ไป ขี่รถดีๆ